สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ก็ไอ้แหล่ต้นพริกนะครับ ต้นพริกก็ เป็นลูกแล้วนะครับเนี่ยลูกกำลังจะโต ก็วันนี้ฝนตก ผมก็ลบจากตำส่วนกำก็เลย ก็ถ่ายวิดีโอเพื่อ บอกเพื่อนๆว่าพริกได้ผลนะครับ ได้ผลจริง ก็แล้วก็คือเป็นลูกดกนะครับ ก็สำหรับเปิดไม้ก็ ไอ้มาเลยเพิ่มเติมนะครับผมผลิตกระตั้งเก็บกักน้ำ30 ลิตรนะครับ ก็ผมก็ซ่อนการผลิต กระตั้งแบบนี้ ก็ วิดีโออยู่ใน playlist นะครับเปิดก้าวมาจองของผมแล้วก็ กดไปที่ playlist มีวิดีโอการผลิต ก็ซ่อนออนไลน์นะครับ100 บาทเรียนรู้ได้ก็ให้เปิดเข้าไปเลยรายละเอียดกัน ก็นี่ก็ใส่เส้ากันลมนะครับ <coughs> ใส่เส้ากันลม ก็ นี่ก็ปืนเต1 ตารางเมตรนะครับ1 ตารางเมตรความฟางของกระตั้ง ก็มีระบบป้องกันมด ขึ้นทำลายนะครับนี่ก็ ระดับน้ำ ฝนตกก็ตั้งระดับน้ำแม่น้ำท่วมกั้ง คนแรงก็ล็อกน้ำไว้ได้ เก็บกักน้ำ30 ลิตรนะครับเปิดน้ำ จ่ายรถตอนพักแล้วก็น้ำกลับไปเก็บที่เดิมต่างเตาข้างหลังนะครับ ก็นี่ก็ตัวต้นแบบทดลองนะครับ ทดลองก็คือเรื่องซี่ไรก็ ยังไม่ได้มาตรฐานนะครับ ก็ ให้เปิดมาเลยเพิ่มเติมนะครับ ก็การผลิตนี้ก็คือผมต้องการให้กระจายตัวประเทศไทยนะครับ ผมก็ใกล้ไอเดีย ครอบครัวละ100 บาทเรียนรู้ได้ ทุกชุมชนสามารถเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักให้เพื่อนๆได้นะครับ ก็อย่างน้อยๆก็ได้ผลิตใจเองนะครับปลูกผักสวนครัว กระทั่งนี้ผมก็ ลองปลูกใต้ต้นไม้เฮ้ยนะครับ นี่ก็ต้นหลงกองข้างหน้านู้นก็ต้นกระตอนนะครับ มีต้นกระตอน ก็ถือว่าได้ผลนะครับก็ปลูกได้ รากไม้ไม่ยังตานานนะครับก็ แต่ถ้าว่าเป็น ผักกาดผักบุ้งก็ได้ผลแต่ว่าตั้งแต่ดีก็ประโยชน์แต่แจ้งว่านี่แต่ถ้าเป็นต้นพริกก็คือ ไม่เป็นปัญหานะครับ ก็มีระบบป้องกันมด กับเพลี้ย พอมดกับเพลี้ยนี่กับกล้อมนี่มันเกลือกัน ก็คือมันจะกาบขึ้นมาแต่ว่ากระตั้งตัวนี้ก็คือ แก้ปัญหาในจุดนี้ หมดจะขึ้นไม่ได้นะครับก็เพื่อนเปิดมาเลยเพิ่มเติมนะครับนะผมก็กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดจบไม่จบนะครับ เพื่อนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับแสดงความคิดเห็นได้ ผมก็ จะตอบทุกคอมเมนต์นะครับเปิดตรงใจตรงไหนเปิดเผยผมจะได้ทำวิดีโอไว้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ตอนนี้ก่อนนะครับนะสวัสดีครับ